ท่ามกลางสายลมแห่งมหาสมุทรแปซิฟิก หินยักษ์moaiแห่งเกาะอีสเตอร์ ยังคงยืนตระหง่าน ราวกับเฝ้ามองกาลเวลา แต่พวกมันถูกสร้างขึ้นได้อย่างไร ใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความอัศจรรย์นี้ เราจะมาหาคำตอบกัน นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าชาวราปานูอิใช้วิธีทำให้หินยักษ์moaiเดิน โดยการโยกตัวไปด้านข้างผ่านเชือกและแรงคน แต่วิธีนี้ใช้ได้จริงหรือ การทดลองเมื่อไม่นานมานี้แสดงให้เห็นว่า ด้วยเพียงเชือกสามเส้นและแรงจากมนุษย์หินยักษ์moaiสามารถเคลื่อนที่ได้จริง หรือว่านี่จะเป็นคำตอบของปริศนาอายุหลายร้อยปี หรือว่ามีบางสิ่งเชื่อมโยงอารยธรรมเหล่านี้เข้าด้วยกัน แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ทำไมทั่วโลกจึงมีรูปปั้นลักษณะคล้ายกัน อียิปต์ เม็กซิโก เปรู ความบังเอิญ หรือว่ามีบางสิ่งเชื่อมโยงอารยธรรมเหล่านี้เข้าด้วยกัน บางคนเชื่อว่า อารยธรรมโบราณได้รับความช่วยเหลือจากผู้มาเยือนจากดวงดาว แน่นอน นี่อาจเป็นแค่จินตนาการ หรืออาจเป็นความจริงที่รอการค้นพบ เมื่อไม่นานมานี้นักโบราณคดีพบหลักฐานใหม่ เศษซากหินยักษ์moaiที่ถูกฝังลึกพร้อมกับอุปกรณ์ที่อาจใช้เคลื่อนย้ายพวกมัน นี่หมายความว่า เราอาจเข้าใกล้คำตอบของปริศนานี้มากกว่าที่เคย แต่บางสิ่งยังคงเป็นความลับที่รอการเปิดเผย ความลับของmoaiอาจซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน ใต้มหาสมุทร หรือในสิ่งที่เรายังไม่เคยพบเห็น แล้วคุณล่ะ เชื่อว่าความลับนี้มีคำตอบอยู่แล้ว หรือว่ายังมีบางอย่างที่เรายังเข้าไม่ถึง